อะไรมาเลยพี่
ได้ไหม
พี่เปิดวิดีโอแล้ว
หางแดงเลย
โอ้ตัวนี้สวยว่ะ
สวย
ลุกเข็ดเลยแม่ง
โอ้คุณ wanchai ตัวที่สองแล้วคุณ wanchai วันเนี้ย
สองแล้วครับวันนี้สองแล้ว
แน่นอนแน่นอน
ของวันแรกเลยแล้ว
แน่นอนจริง
ยกไม้เลยเรียกอะไรขึ้นเลย
ฮะ
อะไรขึ้นเลย
ขึ้นเลยอ่ะ
มันแตกหมดแล้ว
เอาโหคุณสุริยาเอาไปร้อยเอ็นเลย
โพสท่าก่อนดิโพสท่าก่อนเดี๋ยวลง
ใช้มาโพสท่าเลยเฮ้ยเอาให้ชัยต้องให้ชัยใส่ชุดหน้ากากด้วย
ก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้นี่นี่ต้องคนใส่หมวก
เออ
เห็นยังเห็นยังนะเห็นยัง
โอเค โอเค
อ่าเฮ้ยเขาเรียกก๊อปปี้ไว้ยก๊อปปี้
ก็พี่แมน
ร้อยเอ็นเลยร้อยเอ็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่ใหม่แป๊บนึงยังไม่ชัดยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดเลย
เอ้ยเฮ้ยชัดเปล่า
โอ้โลนะครับ โลนะครับตัวนี้ โลเลยนะครับ
เออ
อ่า
เฮ้ยฝีมือคุณเองครับคุณเอง
อ่าคุณเอง
อ่า
คุณเองก้อนคุณเองก้อน
กูแย่งซีนหมดแล้ว